อยู่เย็นเป็นสุขกันนะลูกนะ คิดอะไรสมความปรารถนา
อย่าร้องสิร้องทำไม
ร้องอีก
นี่อาจารย์กิ๊กนะคะครูกิ๊กค่ะตอนนี้เป็นครูกิ๊กเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็นอะไรก็ไม่ทราบค่ะ
ไปละ
เนี่ยแม่ยังส่งไม่เสร็จเลยเนี่ย
โอ้ขนมอ่ะ
ไอของสดวันเนี้ยเมื่อวานขนมหมด4 ทุ่มเลิก
โอ้
อันนี้แกะเชือกให้หน่อย
แกะเชือกให้หน่อย
มือไม่ไหวแล้วแม่
นี่นะคะว่าที่
เดี๋ยวไปส่งของสดลูกค้าอีก3 บ้าน
โอ้โหขยันขันแข่งกันมากค่ะ
เอาไอ้นี่มันยังไม่ได้ไอ้นี่มา
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณได้ไปนิดก็ขอบคุณค่ะนิดเดียวนะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวไป
เฮ้ยเอาลงข้างล่างนะเดี๋ยวล่วง
องุ่นร่วง
แม่อยู่เดี๋ยวองุ่นล่วง
กินไปก่อนกระจิบกระจับไปนะ
ไอแอนเอาลงเท่ากัน เฮ้ยเดี๋ยวล่วง
ไป
เอา
เอากันน็
แม่เดี๋ยวล่วงลูก
อกไม่นานหรอกเดี๋ยวเจอตำรวจเล่นซะ400 2 คน800
เอ้ยเดี๋ยวกวนล่วงมัน
ไปกันแล้วค่ะมาสวัสดีวันแม่ค่ะ นี่แม่นะคะสวัสดีวันแม่เป็นไก่ย่างจิรภาค่ะแล้วก็โอ้ยมียากันยุง <laughs> สวัสดีวันแม่นะคะสวัสดีวันแม่ค่ะ